สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่ง อู้ ย่างกายมานี่ต้นไม้ก็งามอยู่ ยังงามอยู่ เพราะว่ามันก็ยังฮกอยู่ ฝนก็เพิ่งจะตกมาอีกเมื่อวันสองวันนี้บูพี่น้อง ฮกหลาย เดี๋ยวป้าสิพาย่างลงไปเบิ่งสวนลุ่ม ออกกำลังกายก่อน อู้ ไม่ทันหนุ่มๆ พากันออกไปข้างนอก สวนข้างล่างนะคะ วันนี้คุณลุงกับพี่น้องจะไปตัดหญ้าที่สวนข้างล่าง เดี๋ยวป้าก็จะตามไปดู ไปดูสวน ป้าก็ไม่ได้เห็นสวน ดูพี่น้อง ว้าว ฮกหลายพุ้นน่ะ กองอึ้งตึงอยู่ เทิงหญ้า เทิงกองกิ่งไม้ ก็อยู่ที่นี่รกมาก แต่ว่าตรงนี้เราจะยังไม่ทำวันนี้นะคะ แต่ว่าจะลงไปข้างล่างนี่คุณลุงตัดเสร็จไปแล้ว แปลงหนึ่ง คุณลุงตัดสวนนี้เสร็จไปแล้วนะ ครั้งก่อนที่ป้าเล่าสู่กันฟัง แถวแถวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้มาเก็บมากวาดนะคะ แต่คุณลุงตัดดู โอ้โห ของกิ่งไม้ว่าสิล้มหัวสักเด้อ กิ่งปาล์ม ดูสวนนี้พี่น้อง อดีตเคยเป็นสวนมะนาวนะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่มีต้นมะนาวแล้วนะคะ ตายหมดแล้ว เหลือไม่กี่ต้น เนี่ย ยางนาก็กำลังจะโต จะเป็นสวนยางนาแทนนะคะ โอ้โห แต่ละสวนนี่รกมากเลยพี่น้อง ฮกหลาย ฮกหลายพุ้นน่ะ เฮาสิไปได้บ่ยา <laughs> อันนี้บ่อปลาคุณลุงก็เริ่มสะอาดแล้ว ไม่มีผักเลย สงสัยปลามันกินหมด ไม่ต้องสงสัย มันกินหมดนั่นแหละ เอาย่าบ่มีรองเท้าบูทไป แต่ว่าย่าบ่ลงไปก็ได้เด้อ มันย่างยาก เดี๋ยวแม่ไปผู้เดียว ดูสิคะพี่น้อง เนี่ย ดู มันรกแบบนี้เลย ที่คุณลุงจะต้องพิชิตมัน แต่ว่าคุณลุงทำคนเดียวน่าจะไม่ไหวด้วย ก็เลยขอร้องพี่น้องให้มาช่วยนะคะ ขอพี่น้องเพื่อนก็มีงานของเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลย ดูขนาดทางเดินยังไม่ได้แหวกนะเนี่ย หน้าทางเดินเรายังต้องแหวกเอง โอ้โห ป้าก็บ่ได้ลงมาโดนแล้วเด้อจ้าเด้อ มาคือฮกคักแท้เด้พุ้นนะ เหมือนเดิม นี่ทางเดินคุณลุงมาตัดออกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าป้าก็ยังไม่ได้เดินลงไปสักที ป้าบอกว่าให้คุณลุงตัดทางเดินออกให้หน่อย ดิฉันจะลงไปดูสวนล่าง ซั่นว่า วันนี้ตัดออกจนมันโป่งยาวอีก ป้ายังบ่ทันได้เห็นสวนล่างพี่น้องเอ้ย สิเห็นมื้อนี้ละ กำลังเดินลงไปดูนะคะ นี่ ผู้ย่าก็แหวกหญ้า คือว่าให้ผู้รองเท้าบูทย่างก่อนนะติ โอ้ สองคนนั้นน่าจะมีรองเท้าบูทเดินไปก่อนเรา เนี่ย โอ้ย หม่องหญ้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันสูงจนว่าเพียงแอวพุ้น สูงกว่าแอวก็มีพุ้นนะพี่น้อง โอ้ ฟ้าคืองามแท้วะ ไคเด้อนี่ มื้อนี้บ่มีฝน ถ้ามีฝนก็เราก็ไม่สามารถเข้าสวนได้อีก หรือไม่สามารถทำงานสวน ต้นไม้ก็ไม่งามเลยนะคะ เพราะว่าอะไร มันไม่ได้ดูแล ไม่มีเวลาดูแล ไม่มีเวลาใส่ปุ๋ย มันก็จะเป็นแบบนี้ โอ๊ย ตาย ของเครือใหม่ก็มันล่ม ป้าเดินอย่างเร็วเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเวียนหัวเนี่ย นี่คือเรื่องของที่เราจะต้องรีบทำ เพราะว่าถ้าปล่อยให้แห้งโดยที่เรายังไม่ตัดนะ ไฟป่ามามันก็จะ โอ้โห มันจะไม่ปราณีปราศัยเราเลยนะคะเนี่ย โอ้ ไม่ต้องไปแล้วยาเรา ขอให้ได้เห็นสวน อุ้ย ดูหญ้า พี่น้องเอ้ย นี่ทางย่างเด้นี่ เพิ่นเอิ้นโกโก้ว่าถนน ซั่นรถยนต์แล่นได้เด้พี่น้องนี่ แต่ดูสภาพตอนนี้สิ โอ้โห หญ้ารกมากเลยพี่น้อง
อาจารย์เราบ่ตัดลงไปนี่ก่อนเนาะ บัดนี้ก็ออกมัน
ใช่ แม่ว่าสิบอกอยู่แต่ว่าเราไปไสแล้วบุ จักเอาโทรศัพท์มาหรือบ่ พ่อน้องนุมีโทรศัพท์บ่ย่า
บ่ค่ะ อยู่ในกระเป๋า นี่ละเราย่าง
เดี๋ยว
เราไปตัดย่างลงไปเนาะ
ดูสิพี่น้อง ต้นป้าเอิ้นโกโก้ว่าสวนบักม่วงหิมพานต์ แต่ว่าบักม่วงป้าบ่ยอมใหญ่จักเทื่อ ยามฝนก็น้ำเหยียบ ยามแล้งก็ขาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขาดคนดูแลนะคะ ขาดคนทำให้ ทำสวนให้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนนี้ป้าวิ่งขึ้นวิ่งลง แต่พักหลังๆมานี้ ป้าก็อายุเยอะวิ่งไม่ไหวแล้ว อีกอย่างหนึ่งป้างานเหมือนจะเยอะมากขึ้นนะ ไม่มีเวลาที่จะลงมาดูสวนเลย ก็เลย โอ้โห คือเป็นจังซี่ละพี่น้อง ป้าพาลงมาเบิ่งก่อนที่มันสิแปน <laughs> แม่นค่ะ ก่อนที่มันจะสะอาด ก่อนที่มันจะหญ้ารกๆแบบนี้ ที่มันจะสะอาดออกนี้ ป้าพามาดู มาถ่ายไว้เป็นที่ระลึกแต่ละปีนะคะ แต่ละปีก็จะเป็นแบบนี้เลย เท่าใดก็ทำเฮาเฮ็ดได้ล่ะย่า ค่อยๆเฮ็ดไป ยังว่าตอนแรกแม่ก็ว่าจ้างขี้ไล่ก็ห้าหกคน สี่ห้าคนพู้นแล้วซอยกัน แต่ว่าบัดนี้มัน
คันเราซ่อมไฟแล้วเราจะเปลี่ยนอยู่
ฮะ
คันเราซ่อมไฟแล้วนี่นะ
ไผ
สมบูรณ์ หาหม้ออันนั้นมาติดอยู่
ซ่อมไฟว่าติ
แม่น ไอ้ไฟให้งัวนะ คันมันออกไปกินข้าวเขามันปาบ่ได้
เขาคือมาทางจังซี่ ย่าคือหม่นแม่น แม่ว่าสิไปนำทางมันก็บ่แฮงคักเนาะ โอ้ย นำทางก็แฮงคักคือกัน เดี๋ยวสิได้บอกใหม่
เหยียบ
ต้องบอกคุณลุงตัดถนนให้เราเดินก่อน ไม่งั้นเราจะยากมากเลย
แม่น ตัดอ้อมไป
เออ ต้องตัดถนนก่อน เดี๋ยว ไม่มีโทรศัพท์ แต่ใกล้จะถึงแล้วล่ะ คุณลุงก็ไม่รู้เอาโทรศัพท์มาไหมเหมือนกัน เพราะว่ามันแบบนี้เวลาเราเดินเนาะ มันก็จะตกหลุมตกร่อง อาจจะขาพลิกขาแพลงได้นะเนี่ย เพราะว่าหญ้ามันรก เราไม่รู้ว่าหลุมบ่ออยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องเดินที่ถนนแน่ๆ ต้องให้ตัดที่ถนนก่อนนะคะ ไม่งั้นตกร่องแย่เลยนี่ ถ้าจะรกขนาดนี้ โอ้โห <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้เจ้าของสวนบ่ฮู้จักทางย่าง แต่ว่าแม่ครูย่าหั้น <laughs> พาหมุนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย หญ้าหวายก็หวาย หญ้าหลายก็ โอ้โห จะทำยังไงดีเนาะนี่ ปาด บ่มีทางสิไปพี่น้องเอ้ย ดู มันรกมากจริงๆ รกเยอะอีหลี ถ่ายกลับคืนทางหลังกะคักคือกัน ถ่ายไปทางหน้ากะคักคือกัน ป้าบ่ฮู้ว่าสิหมุนไปจังใดพี่น้องเอ้ย
ถอยก็ถอยบ่ได้
ถอยก็ถอยบ่ได้เด้บาดนี่ สิย่างนำก้นอันเครื่องตัดหญ้าเขาเด้บัดนี้หญ้าเฮา เราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอฟัง ข้อยสิเล่าให้ฟังถึงเรื่องสวนข้อยหกหลาย โอ้ย น้อง มาฮอดเคิ่งทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิไปต่อได้จังใด เดี๋ยวเห็นอันปลายบักม่วงหิมพานต์ล่ำไล่ล่ำไล่แล้ว แต่ว่าหญ้ามันขวางทางคักแท้เด้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าหาทางบูหญ้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ